โอ้เซ็งเลยว่ะอะไรกันล่ะเนี่ยจะหัวเราะไปทำไมถ้าสุดท้ายแกก็ไม่มีประโยชน์ <laughs> จงกลับมาหาข้าพยายามพาข้ากลับไปถึงบ้านของข้า แล้วเจ้าจะทำการอวยพรก็คือมันเป็น amulet ที่มีผีสิงนะครับนะข้าคือผี <laughs> ข้าคือแสงอาทิตย์ที่ส่องยามฉายลงแม่น้ำแต่ร่างกายของข้าได้สูญสลายไปแต่จิตวิญญาณของข้ายังคงอยู่ ก็ประมาณว่าไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ <laughs> ก็คือมึงตายแหละครับนะ เอาเป็นว่าพาข้ากลับบ้านพาข้ากลับบ้านไปจบข้าอยากจะไปหาลูกสาวของข้า ชิราเคลเธอน่ะกำลังรออยู่ที่เวียมครอสซิ่ง ช่วยพาข้าไปหน่อยช่วยพาข้าไปหน่อย แล้วข้าจะมอบของรางวัลที่นางมีอยู่ให้แก่เจ้า แล้วข้าจะมอบการอวยพรให้กับเจ้าด้วย <laughs> โอเค นอกจากว่ากูจะต้องเดินทางคนเดียวแล้วกูเจอคนที่มาชวนทั้งปีศาจทั้งดูอิด แม่สาวสวยนะครับนะหรือแม้แต่กระทั่งพวกกอบบินก็อยากมากับกูนะครับและตอนนี้ผีก็อยากมากับกูด้วยครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปก็ได้อ่ะโอเคก็ตกลงกันนะกันโอเค เดี๋ยวจะไปด้วยละกัน แล้วข้าจะมอบพลังให้กับเจ้านะอีฮิอีฮิอีฮิอีพ่อ
Buckle coming on,
คุณรู้สึกว่ามี
but it soon fades.
แรงสะเทือนเข้ามานะครับแต่คุณก็เก็บเอาไว้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมสวมนะครับนะลองดูกันไหมคุณผู้ชมครับยิ้มโฟกเกิดอยู่ที่อย่างนี้ <laughs> กูปวดหัวเลยว่ะคุณผู้ชมครับกูเดินไปแล้วกูไม่คุยกับผีไปด้วย <laughs> บ้าบอยอ่ะเอามาให้หมดเลยเกมนี้มึงมีอะไรที่ทำให้กูแปลกใจไม่ได้บ้างล่ะไม่ใช่เรากำลังเดินเงียบๆอยู่แม่งเสียงดังขึ้นมานี่ทำยังไงวะโอ้ยไปให้พ้นเลยไป เราอ่ะจะให้แกพวกทาสมาทำงาน เร็วๆรีบขุดสิหรือว่าหัวหน้าเขาโดนขังอยู่ครับไม่ได้เรื่องไงเราเห็นอยู่
Tunnel collapsed on a true soul.
เนี่ยคืออยู่ๆอุโมงค์ก็พังลงมาใส่ กับทรูโซของพวกเราตอนนี้ท่านแอบสูลูตก็ต้อง
Absolute's going to eat my liver. Now move.
ไม่สามารถติดต่อได้อีก แล้ว
I've got no time for...
เอาล่ะไปซะ
The parasite stirs,
ตอนนี้พาราไซต์ในหัวของคุณทำงานเพียงแต่ว่า
but it's a mere tickle. You hear no thoughts or memories,
คุณเนี่ยก็ได้ยินเสียงแล้วก็ดูความทรงจำจากของนางมาสะท้อนกลับเข้าไป
just an echo of scar.
Eh?
เอาเจ้าคือทูโซหรอกเหรอเนี่ย
Useless wreck of a lookout could have told me.
โอ้ใช้งานไม่ได้เลยห่วยแตกเป็น บ้า
Glad you're here to take responsibility.
เอาเป็นว่าเจ้าทำอะไรก็ทำไปเถอะหน้าที่ของเจ้าคงมีอยู่ใช่
Tunnel's collapsed.
ไหมล่ะ
Trapped true soul near.
ที่แน่ๆคือเจ้าคงแก้ปัญหาที่
He's stuck in there with poisoned geezers.
มันขังทูโซของพวกเราไม่ได้อยู่หรอก
We own dust.
สถานที่แห่งนี้มันก็ เก่าพอสมควรแค่
Previous tenants left a trap.
เข้าไป แล้วเหยียบกับดักทุกอย่าง
Dropped a shit ton of metal once we dug our ways in.
ก็ ตูมลงมาเลย
Get near out, and you'll have the Absolute's blessing.
ตอนนี้เน เรอร์เนี่ยก็ เป็นคนเดียวที่เราได้รับมานะเป็น
No doubting that.
True Soul ที่ถูกแอบสูลูทเนี่ยอวยพรให้ ง่ายๆคือคนพวกนี้ก็คงเจอ True Soul จนเบื่อแต่อารมณ์แบบประมาณว่าถ้าแบบไว้วางใจไม่ได้หรือไม่ใช่คนของแอบสูลูทจริงๆเขาจะไม่เชื่อใจเลยเนาะหวังว่าเจ้าควรจะทำงานให้เร็วกว่านี้นะครับนะอะไรเนี่ยมึงจะปล่อยให้เขาอยู่ข้างในเหรอเนี่ยอู้ไอเวนเลยก็ไม่เสีย เวลา คุยด้วยหรอก
On the double, you pricks,
ทำงานให้เป็นหนักเป็น2
before I carve my name into your arses.
เท่า เร็วเข้าอย่าให้เสียเวลามากไปกว่านี้ เฮ้ยไม่ดีแล้วครับ มาเป็นบอสเลยครับ โอ้โหโคตรเท่ ซา โอ้โห มึงก็ยังอุตส่าห์พาหางเครื่องมาด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคตัวบอสมันพลอนอยู่นะครับนะที่ไม่ใช่ฮับนะครับนะแห่หยิบเสื้อแล้วก็วิ่งหนีไปเลยก็ได้นะครับนะ โอเค โอเคงั้นคงไม่มีทางเลือกนะครับผมจะต้องวาร์ป ไปที่ข้างบนครับ อ่ะหนีได้ก็หนีครับ อย่างน้อยเราก็ได้ไอเทมมาแล้วนะครับคุณผู้ชมเออว่ะกูทิ้งลังไว้ข้างล่างด้วยดีกว่าไม่ <laughs> กูก็ลืมเก็บ